ในเรือนไม้สักหลังเก่าที่ตั้งอยู่อย่างสงบ ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก คุณยายสมรหญิงฉลาวัยเจ็ดสิบสองปี อดีตครูสอนภาษาไทย ผู้เป็นที่รักของลูกศิษย์บัดนี้ ใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาและเดียวดาย สามีคู่ชีวิตจากไปเมื่อสองปีก่อน ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันอบอุ่น และบ้านที่ว่างเปล่าลูกสาวคนเดียว นารีทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนในกรุงเทพนานครั้ง จึงจะมีโอกาสกลับมาเยี่ยมเยียนความห่างไกลทำให้ช่องว่างระหว่างวัยยิ่งทางกว้างขึ้นทุกที หน้าต่างบานเกล็ดที่เคยเปิดรับแสงอรุณและและเสียงเจื้อยแจ้วของนกน้อยน้อยบัดนี้ ส่วนใหญ่ถูกปิดไว้ เกือบตลอดวัน คุณยายสมอส่วนใหญ่กับการนั่งมองรูปถ่ายขาวดำของสามีที่ตั้งอยู่บนหลังตู้ดวงเต้า ฟ้า ฟ้าฟามไว้คลอหน่วยด้วยหยาดน้ำใส ความเงียบงันภายในบ้านมีเพียงเสียงเข็มนาฬิกาโบราณที่เดินเป็นจังหวะเนิบนาบ คล้ายจะตอกย้ำถึงวันเวลาที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้าและว่างเปล่า นารีรู้สึกเป็นห่วงสุขภาพใจของผู้เป็นแม่ ทุกครั้งที่โทรศัพท์มาคุยเสียงปลายสายที่เคยสดสาดบัดนี้แหบเครือ และตอบคำถามด้วยประโยคสั้น เธอกลัวว่าความเหงาจะกัด กินหัวใจแม่จนหมดสิ้นวันหนึ่งในช่วงวันหยุดยาวที่ได้กลับบ้าน นารีจึงตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ให้คุณยายสมนพร้อมกับสอนวิธีการใช้งาน Facebook และ ไลน์ อย่างใจเย็น แม่จะได้ดูรูปลูกหลานเพื่อนเต้นนะคะ แล้วก็คุยกับนารีได้ทุกวันด้วย ไม่เหงาแล้วนะ นารีบอกพลางยิ้มให้กำลังใจคุณยายสมนในตอนแรก ก็ดูกังวลกับเทคโนโลยีแปลกใหม่ นิ้วที่เหี่ยวย่นจิ้มหน้าจออย่างเก้กัง แต่ด้วยความพยายามของลูกสาว และความปรารถนาลึกที่จะเชื่อมต่อกับโลกภายนอกในที่สุด คุณยายสมก็เริ่มคุ้นเคยกับมัน เธอเริ่มค้นพบความสุขเล็กๆน้อยๆจากการได้เห็นภาพถ่ายของหลานนั่นเพื่อนครูเก่าที่เกษียณไปแล้ว และได้อ่านข่าวสารเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ มันเหมือนหน้าต่างบานใหม่ที่เปิดออกสู่โลกกว้างทำให้วันที่เคยเงียบเหงากลับมามีสีสันขึ้นบ้าง เย็นวันหนึ่ง ขณะที่คุณยายสมกำลังนั่งดูรูปดอกไม้สวยที่ที่เพื่อนใน Facebook โพสต์ไว้เสียงแจ้งเตือนคำขอเป็นเพื่อนก็ดังขึ้น เชื่อปไป จากเทพมั่นคง ปรากฏพร้อมรูปชายวัยกลางคนใบหน้าดูภูมิฐาน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ดวงตาที่มองมาในรูปนั้นดูอบอุ่น และเป็นมิตรอย่างประหลาด คุณยายสมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ไม่เคยมีคนแปลกหน้ามาขอเป็นเพื่อนเช่นนี้มาก่อน แต่แล้วด้วยความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก หรืออาจจะเป็นความเหงาที่เกากุมใจมานานทำให้เธอกดปุ่มยอมรับอย่างไม่ตั้งใจนัก ไม่นานหลังจากนั้น ข้อความทักทายก็ปรากฏขึ้น สวัสดีครับ คุณสมร ผมจักเทพนะครับ เห็นโปรไฟล์คุณสมรแล้วรู้สึกชะตาและนับถือในความเป็นครู และอยากขอเป็นเพื่อนคุยด้วยคน หวังว่าคงไม่รบกวนนะครับ ข้อความนั้นสุภาพและให้เกียรติ คุณยายสมรคอยพิมพ์ตอบกลับไปอย่างประมา สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพบนโลกออนไลน์ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอันเงียบเซ็งของคุณยายสมรไปตลอดกาล โดยที่เธอไม่เคยคาดคิดเลยว่าภายใต้หน้าที่ดูอบอุ่น และถ้อยคำที่อ่อนหวานนั้นมีสิ่งใดซ่อนเร้นอยู่ คุณเทพ หรือจากเทพมั่นคงอย่างที่เขาแนะนำตัว ทักทายคุณยายสมรผ่านทาง Facebook Messenger ทุกเช้าไม่เคยขาด บางวันก็ส่งรูปดอกไม้สวยๆมาให้พร้อมคำอวยพร บางวันก็ชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ หรือถามไถ่สารทุกข์สุขดิบด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เมื่อคืนคุณสมรนอนหลับสบายดีไหมครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ถ้อยคำเหล่านั้นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจที่แห้งผากของคุณยายสมรให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เธอเริ่มตั้งตารอเสียงแจ้งเตือนข้อความจากเขาในทุกวัน บทสนทนาของพวกเขาราบรื่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจ คุณเทพเล่าว่าตนเองเป็นนักธุรกิจด้านการเกษียณอายุราชการแล้วเช่นกัน ภรรยาเสียชีวิตไปหลายปีก่อน ด้วยโรคร้าย ส่วนลูกก็แยกย้ายไปมีครอบครัวและทำงานอยู่ต่างประเทศ ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว และเข้าใจหัวของคนวัยเดียวกันอย่างคุณยายสมเป็นอย่างดี เรื่องราวของเขาทำให้คุณยายสมยิ่งรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และผูกพันกับเขามากขึ้น เหมือนได้พบเพื่อนสนิทที่เข้าใจกันอย่างแท้จริง ในยามบั้นปลายความสัมพันธ์ของทั้งสอง พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จากการพิมพ์ข้อความตอบโต้กันไปสู่การโทรศัพท์พูดคุยกันผ่านไลน์เสียงทุ้มนุ่มของคุณเทพ ที่ปลายสายยิ่งทำให้คุณยายสมรู้สึกอบอุ่นใจและไว้วางใจเขามากขึ้น เขาเล่าถึงความฝันในวัยเกษียณที่อยากจะหาบ้านสวนเล็กๆ ใช้ชีวิตอย่างสงบ และมักจะพูดเป็นนัยว่าอยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง คำพูดเหล่านั้นทำให้หัวใจที่เคยเฉยชาของคุณยายสมุนเริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ความเหงาที่เคยเกาะกุมใจมานานค่อยๆจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกสดชื่นและความหวังริบหรี่ถึงอนาคตที่อาจจะไม่ต้องอยู่อย่างเดียวดายอีกต่อไป คุณยายสมรเริ่มเก็บเรื่องเพื่อนใหม่ คนนี้ไว้เป็นความลับ ไม่กล้าเล่าให้นารีฟัง เพราะกลัวลูกสาวจะไม่เข้าใจและมองว่าไม่เหมาะสม ที่คนแก่อย่างเธอจะมามีความสัมพันธ์กับใคร ผ่านทางอินเทอร์เน็ต อีกทางลึกเธอก็หวงแหนความสุขเล็กๆน้อยๆนี้ ไม่อยากให้ใครมาทำลายมันลง วันเวลาผ่านไปเกือบสองเดือน คุณเทพ ก็เริ่มเกรงถึงปัญหาทางธุรกิจที่เขาทำอยู่กับเพื่อนสนิท เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกผลไม้แปรรูป แต่ช่วงนี้ประสบปัญหาสภาพคล่องเล็กน้อย เพราะลูกค้าต่างชาติขอเลื่อนการชำระเงินออกไป ทำให้เงินทุนหมุนเวียนติดขัด เขาเล่าด้วยน้ำเสียงกัดกลุ่ม แต่ก็ยังพยายามทำเหมือนว่าทุกอย่างยังควบคุมได้ แล้ววันหนึ่ง คุณเทพก็โทรมาด้วยน้ำเสียงร้อนรนกว่าปกติ คุณสมนะครับ ผมมีเรื่องด่วนต้องรบกวนจริงๆ พอดีว่าผมต้องใช้เงินจำนวนหนึ่ง ไปจ่ายค่าขนส่งสินค้าล็อตใหญ่ที่ท่าเรือพรุ่งนี้เช้า ถ้าไม่จ่ายเขาก็จะไม่ยอมปล่อยของออกมา สินค้าอาจจะเสียหายได้ ผมหาหยิบยืมใครก็ไม่ทันจริงๆ ไม่ทราบว่าคุณสมมพอจะช่วยเหลือผมได้สักเล็กน้อยก่อนไหมครับ สักห้าพันบาทก็ยังดี สิ้นเดือนผมเคลียร์บิลลูกค้าได้แล้วจะรีบคืนให้ทันทีเลยครับ คุณยายสมรฟังแล้วก็รู้สึกสงสารจับใจ นึกถึงความเอื้ออารีที่คุณเทพมีให้เธอมาตลอด อีกทั้งจำนวนเงินก็ดูไม่มากจนเกินไปนัก ได้สิคะคุณเทพ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าป้าไปโอนให้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง เธอบอกด้วยน้ำเสียงห่วงใย โดยไม่ทันได้ฉุกคิดถึงความไม่ชอบมาพากลใด ๆ เลย แม้แต่น้อย เพราะความเชื่อใจและความปรารถนาดีได้บดบังทุกสิ่งไปหมดสิ้นแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น คุณยายสมนแอบไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม หน้าตลาดในตัวอำเภอ จัดการโอนเงินจำนวน ห้าพัน บาทไปยังบัญชีที่คุณเทพ ให้ไว้เมื่อกลับถึงบ้าน เธอก็รีบส่งข้อความไปบอกเขา คุณเทพค่ะ ป้าโอนเงินไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อความตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ขอบคุณมากครับ คุณสมน คุณสมนมีบุญคุณกับผมมากจริงๆ ผมจะไม่ลืมเลยครับ พร้อมกับสติกเกอร์รูปหัวใจดวงโกฏคุณยายสมยิ้มบางๆ รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยเหลือคนที่เธอรู้สึกดีด้วย ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ต่อมา คุณเทพก็โอนเงินจำนวน ห้าพันห้าร้อย บาท คืนเข้าบัญชีของคุณยายสมอด ผมคืนเงินแล้วนะครับคุณสมอม พร้อมดอกเบี้ยเล็กๆน้อยใหญ่แทนคำขอบคุณจริงๆ เขาส่งข้อความมาบอก การกระทำนี้ยิ่งทำให้คุณยายสมนเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณเทพมากขึ้นไปอีก เขาช่างเป็นคนดี มีสัจจะ และไม่เคยลืมบุญคุณคนจริงๆ หลังจากนั้นไม่นาน คุณเทพ ก็เริ่มมีเรื่องเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือจากคุณยายสมรอยเป็นระยะ บางครั้งก็อ้างว่าต้องใช้เงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม่ที่ป่วยกระทันหัน บางครั้งก็บอกว่ารถยนต์ที่ใช้ส่งของเสียต้องซ่อมด่วน หรือบางทีก็เป็นค่าใช้จ่ายจิปาถะในการติดต่อธุรกิจ จำนวนเงินที่ขอก็เพิ่มสูงขึ้น เรื่อ จากหลักพันเป็นหลักหมื่น แต่ละครั้งคุณเทพ จะแสดงความเกรงใจอย่างสุดซึ้ง และไม่ลืมที่จะพรรณนาถึงความรักความผูกพันที่เขามีต่อคุณยาย สมรวมถึงวาดฝันถึงอนาคตที่สดใส หากธุรกิจของเขาผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ เขาจะมาซื้อบ้านอยู่ที่พิษณุโลกเพื่อดูแลคุณยายสมรออย่างใกล้ชิด คุณยายสมผู้ซึ่งหัวใจพองโตไปด้วยความหวัง และความรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญของใครสักคน ก็หลงเชื่อคำพูดเหล่านั้นอย่างสนิทใจเธอเริ่มนำเงินเก็บที่สามีทิ้งไว้ให้ และเงินบำนาญของตัวเองทยอยโอนให้คุณเทพครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้นารีรับรู้เลย แม้แต่น้อย เพราะกลัวว่าลูกสาวจะตำหนิและขัดขวางความสุข เพียงหนึ่งเดียวที่เธอมีในตอนนี้ นารีเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของแม่ในช่วงที่เธอกลับบ้านมาเยี่ยมในช่วงวันหยุดสงกรานต์ คุณยายสมรดูสดชื่นขึ้น พูดคุยถึงเพื่อนใหม่ ที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตด้วยแววตาเป็นประกาย แต่ในขณะเดียวกันก็ดูมีความลับและมักจะปลีกตัวไปคุยโทรศัพท์นานๆ เมื่อนารีขอดูสมุดบัญชีธนาคารของแม่ ซึ่งเธอเคยช่วยดูแลเป็นประจำ ก็พบว่ายอดเงินเก็บที่เคยมีอยู่หลายแสนบาท ลดลงไปอย่างน่าใจหาย แม่คะ เงินในบัญชีแม่หายไปไหนเยอะแยะเลยคะ นารีถามด้วยความสงสัยและเป็นห่วง คุณยายสมรมีท่าทีอึกอัก ก็ แม่เอาไปลงทุนทำบุญบ้าง แล้วก็ช่วยเพื่อนที่เขาลำบากนิดหน่อยนะลูก ไม่มีอะไรมากหรอก เธอตอบเสียงอ่อยพยายามหลบสายตาลูกสาว เพื่อนคนไหนคะแม่ แล้วทำไมต้องช่วยเยอะขนาดนี้ด้วย นารีซักต่อ เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ก็เพื่อนแม่นั่นแหละลูก นารีไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ คุณยายสมนเริ่มมีน้ำเสียงไม่พอใจที่ถูกลูกสาวซักไซ้ ทำให้การสนทนาจบลงด้วยด้วยความขุ่นข้องหมองใจของทั้งสองฝ่าย นารีรู้สึกว่าแม่กำลังปิดบังอะไรบางอย่างที่สำคัญ และความรู้สึกกังวลก็เริ่มเกาะกุมหัวใจของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกลับไปกรุงเทพนารีพยายามติดต่อแม่บ่อยขึ้น แต่คุณยายสมอ ก็มักจะตัดบทสนทนาเมื่อเธอพยายามจะถามถึงเงินหรือเพื่อนใหม่คนนั้น นารีตัดสินใจสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับจักรเทพมั่นคง ใน Facebook อย่างเงียบที่เธอพบว่าโปรไฟล์ของเขามีเพื่อนไม่มากนัก ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงสูงวัย และโพสต์ส่วนตัวก็มีแต่เรื่องธุรกิจที่ดูดีเกินจริง รูปภาพที่ใช้ก็ก็ดูเหมือนถ่ายแบบมืออาชีพ มากกว่าจะเป็นรูปถ่ายในชีวิตประจำวัน ความสงสัยของนารีเพิ่มทวีคูณ เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการหลอกลวงออนไลน์ ช่วยเพื่อนที่เขาลำบากนิดหน่อยนะ ลูกไม่มีอะไรมากหรอก เธอตอบเสียงอ่อยพยายามหลบสายตาลูกสาว เพื่อนคนไหนคะ แม่แล้วทำไมต้องช่วยเยอะขนาดนี้ด้วย นารีซักต่อ เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ก็เพื่อนแม่นั่นแหละลูก นารีไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ คุณยายสมรเริ่มมีน้ำเสียงไม่พอใจที่ถูกลูกสาวซักไซ้ทำให้การสนทนาจบลงด้วยความขุ่นข้องหมองใจของทั้งสองฝ่าย นารีรู้สึกว่าแม่กำลังปิดบังอะไรบางอย่างที่สำคัญ และความรู้สึกกังวลก็เริ่มเกาะกุมหัวใจของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ และอ่านเรื่องราวของผู้เสียหายหลายรายที่ตกเป็นเหยื่อของนักต้มตุ๋นที่มีพฤติกรรมคล้ายกัน ยิ่งอ่านก็ยิ่งใจคอไม่ดี ขณะเดียวกัน ที่พิษณุโลกคุณเทพ ก็ยังคงติดต่อคุณยายสมรออย่างสม่ำเสมอ เขาเล่าว่าธุรกิจกำลังไปได้สวยเอ่อใกล้จะถึงจุดคุ้มทุนแล้ว และขอบคุณคุณยายสมนที่เป็นกำลังใจและให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด อีกไม่นานนะครับ คุณสมนผมจะไปรับคุณสมนมาอยู่ด้วยกัน เราจะมีความสุขด้วยกันในบั้นปลายชีวิตนะครับคำพูดหวานหูเหล่านั้นทำให้คุณยายสมยิ้มทั้งน้ำตา ลืมเลือนความกังวลใจไปชั่วขณะ และวันหนึ่ง คุณเทพก็ติดต่อมาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกและสิ้นหวังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณสมรครับ แย่แล้วครับ ผมถูกหุ้นส่วนที่ไว้ใจที่สุดโกงครับ เขาหอบเงินลงทุนของผมหนีไปหมดเลย ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ แถมยังเป็นหนี้ก้อนโตที่ต้องใช้คืนภายในอาทิตย์นี้ ไม่อย่างนั้นผมอาจจะต้องติดคุก เขาพูดพลางสะอื้นไห้จนคุณยายสมรใจคอไม่ดีตามไปด้วย คุณพระช่วย แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะคุณเทพ คุณยายสมรถามด้วยความเป็นห่วงอย่างสุดซึ้ง ผมมืดแปดด้านไปหมดแล้วครับ คุณสมนผมไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีกแล้วจริงๆ นอกจากคุณสมนคนเดียวเท่านั้น เสียงของเขาสั่นเครือ ผมต้องการเงินอีกแค่ก้อนเดียวเท่านั้นครับ คุณสมรสองแสนบาทเพื่อไปเคลียร์หนี้สินบางส่วนก่อน แล้วผมจะหาทางสู้คดีเอาเงินคืนมาให้ได้ ถ้าได้เงินก้อนนี้ ผมสัญญาว่าทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้น ผมจะขายทรัพย์สินทุกอย่างที่มีแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณสมรที่พิษณุโลกทันที แต่ถ้าไม่ได้ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ผมก็คงต้องยอมรับชะตากรรมครับ คุณยายสมรฟังแล้ว หัวใจแทบสลาย สองแสนบาท นั่นคือเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่เธอมีอยู่จริงๆ เป็นเงินที่ตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในยามเจ็บป่วย หรือเป็นมรดกให้หลานในอนาคต เธอนั่งนิ่งตัวชาวาบความคิดในหัวตีกันสับสนไปหมด ส่วนหนึ่งก็ยังรักและสงสาร คุณเทพยังสุดหัวใจอยากจะช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความทุกข์ยาก แต่อีกส่วนหนึ่งก็เริ่มมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจอย่างบอกไม่ถูก เงินก้อนนี้มันมากเกินไปจริงๆ และลึก เธอก็กลัวเหลือเกินว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่เขาพูด คุณสมรครับ ได้โปรดเถอะนะครับ ช่วยผมเป็นครั้งสุดท้าย ผมสัญญาว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณของคุณสมนไปชั่วชีวิต เสียงอ้อนวอนของคุณเทพดังมาจากปลายสาย ดึงสติของคุณยายสมกลับมาสู่ความเป็นจริงอันโหดร้าย ป้า นั่นคือเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่เธอมีอยู่จริงๆ เป็นเงินที่ตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในยามเจ็บป่วย หรือเป็นมรดกให้หลานในอนาคต เธอนั่งนิ่งตัวชาวาบความคิดในหัวตีกันสับสนไปหมด ส่วนหนึ่งก็ยังรักและสงสาร คุณเทพ อย่างสุดหัวใจอยากจะช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความทุกข์ยาก แต่อีกส่วนหนึ่งก็เริ่มมีความรู้สึกตาขิดตะขวงใจอย่างบอกไม่ถูก เงินก้อนนี้มันมากเกินไปจริงๆ และลึกป้าขอคิดดูก่อนนะคะคุณเทพ เธอตอบเสียงสั่น พยายามประคองสติอารมณ์ ก็ได้ครับคุณสมน แต่ผมมีเวลาไม่มากจริงๆนะครับ พรุ่งนี้เช้าผมต้องใช้เงินแล้ว เขากดดันเบาๆก่อนจะวางสายไป คืนนั้นทั้งคืนคุณยายสมรนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาอยู่บนที่นอน ภาพของสามีผู้ล่วงลับแวบเข้ามาในความคิด ถ้าเขายังอยู่ เขาจะแนะนำเธอว่าอย่างไร แล้วนารีล่ะ ถ้าลูกสาวรู้เรื่องนี้ เธอจะเสียใจแค่ไหน แต่ภาพของคุณเทพที่กำลังสิ้นหวังและต้องการความช่วยเหลือ ก็วนเวียนอยู่ในหัวใจเช่นกัน เธอจะทอดทิ้งคนที่เธอรัก และให้ความหวังกับเธอได้อย่างไร รุ่งเช้าคุณยายสมอตัดสินใจแล้ว ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เธอลุกขึ้นแต่งตัวเตรียมสมุดบัญชีและบัตร เอ ที เอ็ม เพื่อคุณเทพเพื่ออนาถของเรา เธอพึมพำกับตัวเองเบาขณะก้าวเท้าออกจากบ้านมุ่งหน้าไปยังธนาคารในตัวอำเภอ โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาเธอไปสู่อะไร ที่กรุงเทพนารีรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากวางสายจากแม่เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งแม่ดูมีท่าทีร้อนรนและพูดจาวกวนผิดปกติ สัญชาตญาณของลูกบอกเธอว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง นารีตัดสินใจค้นหาข้อมูลของจักรเทพมั่นคงอีกครั้ง อย่างละเอียด เธอพิมพ์ชื่อของเขาลงใน Google และลองค้นหารูปภาพที่เขาใช้เป็นรูปโปรไฟล์ในที่สุดเธอก็พบ รูปภาพนั้นเป็นของนักธุรกิจชาวสิงคโปร์คนหนึ่ง ที่เคยมีข่าวโด่งดังเมื่อหลายปีก่อน ไม่ใช่จักรเทพ อย่างที่เขาอ้างแน่นอน หัวใจของนารีหล่นวูบ เธอรีบโทรกลับไปหาแม่ทันที แต่คุณยายสมอไม่รับสายนารีโทรซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ไม่มีการตอบรับความกังวล เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่นเธอตัดสินใจทันที ลางานครึ่งวันแล้ว แล้วรีบตรงไปที่สถานีขนส่งหมอชิต เพื่อซื้อตั๋วรถทัวร์กลับพิษณุโลก โดยด่วนที่สุดในใจภาวนา ขออย่าให้มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นกับแม่ของเธอเลย ขณะที่คุณยายสมรกำลังยืนต่อแถวรอทำธุรกรรมที่เคาน์เตอร์ธนาคาร ด้วยหัวใจที่เต้นระรัวเหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นตามไหล่ ผมโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าสั่นไม่หยุด แต่เธอไม่มีสมาธิพอที่จะรับมัน ในที่สุดก็ถึงคิวของเธอ คุณยายสมมยื่นสมุดบัญชีและบัตรประชาชนให้พนักงานสาวพร้อมกับแจ้งความจำนง ต้องการถอนเงินสดสองแสนบาทค่ะ พนักงานสาวรับเอกสารไปตรวจสอบครู่หนึ่ง ก็จะเงยหน้าขึ้นมองคุณยายสมด้วยแววตาสงสัย คุณยายจะถอนเงินจำนวนมากขนาดนี้ไปทำอะไรหรือคะ พอจะบอกได้ไหมคะ พอดีช่วงนี้มีพวกมิจฉาชีพ หลอกให้ผู้สูงอายุโอนเงินเยอะมาก ทางเราเลยต้องสอบถามเพื่อความปลอดภัยของคุณยายเองค่ะ คำพูดของพนักงานเหมือนก้อนหินที่ขว้างลงไปสระน้ำนิ่งๆในใจของคุณยายสมอน ความลังเลที่เคยมีอยู่กลับมาชัดเจนอีกครั้ง เออ คือป้าจะเอาไปให้ญาติที่เขาลำบากนะจ๊ะ เธอตอบเสียงตะกุกตะกัก แน่ใจนะคะคุณยาย ไม่ได้โดนใครหลอกมาใช่ไหมคะ พนักงานยังคงซักต่ออย่างระมัดระวังในจังหวะนั้นเอง เสียงเรียกชื่อเธอดังขึ้นจากด้านหลัง แม่คะ แม่ คุณยายสมรหันขวับไปตามเสียง นารี ลูกสาวของเธอยืนหอบอยู่ตรงนั้น ใบหน้าซีดเผือด ผมเผ้ายุ่งเหยิงจากการเดินทางที่รีบร้อน นารี ลูกมาได้ยังไง คุณยายสมรตกใจจนพูดไม่ออก แม่กำลังจะทำอะไรคะ อย่าบอกนะว่าแม่กำลังจะโอนเงินให้คุณเทพคนนั้น นารีพูดเสียงดังด้วยความร้อนใจ จนคนรอบข้างเริ่มหันมามอง นารี เบาสิลูก นี่มันเรื่องส่วนตัวของแม่นะ คุณยายสมนพยายามดึงแขนลูกสาว แต่ในใจก็เริ่มสั่นสะท้าน เรื่องส่วนตัวอะไรกันคะแม่ ผู้ชายคนนั้นมันเป็นนักต้มตุ๋นหนูมีหลักฐาน นารีคว้าโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมา เปิดรูปภาพโปรไฟล์ของเทพ เทียบกับรูปนักธุรกิจชาวสิงคโปร์คนนั้นให้แม่ดู แม่ดูสิคะ นี่มันคนละคนกันชัด เขาขโมยรูปคนอื่นมาหลอกแม่ คุณยายสำรอมองภาพในโทรศัพท์สลับกับมองใบหน้าลูกสาว สมองของเธอขาวโพลนไปหมด คำพูดของนารีเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงมากลางใจ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ คุณเทพเขา เขาเป็นคนดี เธอพึมพำเสียงแผ่วเบาน้ำตาเริ่มคลอหน่วย แม่คะ ตั้งสติค่ะ หนูรู้ว่าแม่เสียใจ แต่แม่ต้องยอมรับความจริงนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาหลอกแม่มาตลอด เขาไม่ได้รักแม่จริง เขาหวังแค่เงินของแม่เท่านั้น นารีพยายามพูดกับแม่ด้วยเหตุผล แม้ว่าตัวเองก็กำลังจะร้องไห้ออกมาเช่นกัน พนักงานธนาคารที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้ามาช่วยไกลเกลี่ยใจเย็นๆนะคะ คุณยาย มีอะไรค่อยใช้พูดกันนะคะ คุณยายสมดทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ใกล้ที่ขาของเธออ่อนแรงจนยืนไม่ไหว ภาพความฝันสวยงามที่เคยมีกับคุณเทพ พังทลายลงมาต่อหน้าต่อตา ความรัก ความหวัง ความไว้วางใจที่เคยมีให้ บัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวด ความอับอาย และความรู้สึกเหมือนคนโง่ที่ถูกหลอกลวงอย่างง่ายดาย น้ำตาที่กลั้นไว้ทะลักออกมาไม่ขาดสาย เขาทำกับป้าได้ยังไง ทำไม นารีกอดแม่ไว้แน่น ปล่อยให้แม่ร้องไห้ออกมาจนหมดสิ้น เธอรู้ดีว่าแม่ของเธอกำลังเจ็บปวดแค่ไหน แต่การเผชิญหน้ากับความจริงในวันนี้ คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะหยุดยั้งความเสียหายไม่ให้ลุกลามไปมากกว่านี้ หลังจากที่อารมณ์คุณยายสมนเริ่มเสงปลงบ้างแล้ว นารีก็ตัดสินใจแม่พาแม่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในตัวอำเภอ เจ้าหน้าที่ตำรวจรับฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความเห็นใจ พร้อมกับเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆ ที่นารีนำมามอบให้ ทั้งข้อความแชท สลิปการโอนเงิน และข้อมูลโนปลายปลอมของจักรเรบมั่นคง เราจะพยายามติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับคุณยาย แต่ต้องยอมรับว่าคดีแบบนี้มันค่อนข้างซับซ้อนและใช้เวลานาน เพราะคนร้ายมักจะใช้บัญชีม้าและปกปิดตัวตนอย่างดี นายตำรวจหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือคุณยายต้องเข้มแข็ง และอย่าโทษตัวเองนะครับ คนพวกนี้มันชำนาญในการหลอกลวงใครเร่งก็ตกเป็นเหยื่อได้ เมื่อกลับถึงบ้าน คุณยายสมนเอาแต่นั่งซึม ไม่พูดไม่จา นารีพยายามชวนคุย หากิจกรรมต่างๆให้ทำ แต่ดูเหมือนว่าจิตใจของแม่ยังคงจมอยู่กับความเสียใจและความรู้สึกผิด แม่มันโง่เองลูกที่ไปหลงเชื่อคำพูดหวาน นารีกอดแม่ไว้แน่น ปล่อยให้แม่ร้องไห้ออกมาจนหมดสิ้น เธอรู้ดีว่าแม่ของเธอกำลังเจ็บปวดแค่ไหน แต่การเผชิญหน้ากับความจริงในวันนี้ คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะหยุดยั้งความเสียหายไม่ให้ลุกลามไปมากกว่านี้ หลังจากที่อารมณ์ของคุณยายสมนเริ่มเส่งปลงบ้างแล้ว นารีก็ตัดสินใจพาแม่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในตัวอำเภอ ของคนที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเลย เงินเก็บทั้งชีวิตของพ่อเขา